ไม่ไปน้ำไม่ออกน้ำลูกไปเจ้าหอมไม่อ้วนตัวใดหอมไม่อ้วนนะหอมไม่อ้วนตัวใดก็คลองดูคลองดูเห็นไหมไม่อ้วนไปแล้วไปจ้ะเคาะเคาะลูกเคาะอุ้ย
อ้าสบายด
จ้าเอี
โดย
เลยเนาะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
รักกันรักกันหน่อย ไม่ได้ไม่ได้นอนน้ำกันกะ
เลยสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ
อาจารย์ อาจารย์
เอ้ย
แล้วบ่ละบอก
เอ้าก็ใส่เสื้อคือกันอีกเดี๋ยวบัดนี้
เบิดเลยตัวสุดท้าย
ข่อยก็ชุดไอ้ชื่อคืนนี้แหละเนี่ยตัวสองร้อยบริษัทเลยใส่เลยข่อยก็ไร
ตัวสุดท้ายจ้ะ
เลยบิวตี้สบายดีปะลุงก็ลูก
เอาบ่เมื่อ เอาบ่เมื่อมื้อนี้ก็คือว่าสิซักเสื้อผ้าตากได้มื้อนี้
บ่ <laughs> บ่มีเสื้อผ้าจะได้ติ
แม่นเบิดแล้ว
เลยเป็นจังไรนอนผู้เดียว
อี จะมาพบกะรับอยู่
รับอยู่บ่
แม่น
ไปยังไปของน้ำ
ไปห้องน้ำ
บ่ได้ฝันดีฝันยังบ่
บ่
เห็นบ่ไปเปิดตัวกลางเปิดตัวอะไรเปิดเปิดฟังนั้นบ่
บ่ฮู้คือกัน
เปิดอันนั้นประมาณพุ่นเลยค่ะแม่ว่า
นี่บ่ โอ้ยน้ำแอร์หยด
เออน้ำแอร์เอาเอากระถางมาใส่อ้ามันบ่แม่นเศร้าเลยสวยเลยพุ่นน่ะเพิ่นตลงเบิดแล้วพุ่นบ่จันอ้าพุ่น
เอาคิดว่าอัน
ว่าคิดว่าท่านมีไผตื่นได้อันนี้เนาะ
อืม
อืมเฮ้ยอันว่าเสียงเพิ่นตื่นแล้วบ่ทางทางแม่น้องเปียวเพิ่น
ตื่นอยู่ ไปบ่เมื่อ
อ่ะพุ่นพุ่นคนขี้ดื้อเพิ่นสิตกฮะบอกมีอ้วนดูเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่นะเฮ็ดหยัง
จะเห็นหยังลูก
จะเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
เห็น
บอกมีอ้วนคักๆดู
เห็นหยังเห็นหยัง
ให้อยากว่างั้น
ว่าว่าว่าออกไปเบิ่งข้างนอก
จังได๋ก็ออกลูกแป๊บหนึงฮ้อนนะ
แม่นออกไปก็ฮ้อนเนาะ
พอหมู่หมู่ยังยังบ่แล้วเลยลูกถ้าอาบถ้าถ้าไปพร้อมกันแหละนั่งอยู่ห้องท่านั่งตากแอร์ท่า
แอร์ค่ะ
เฮ้ยมีอ้วนอันแนวหนีบจะอยู่ในถุงจ้ะบ่
แม่น
อยู่เลิกบ่
เอาไปอยู่ในกระเป๋าแหละ
อันนี้มันอยู่เลิกเออ
เป็นหยัง
หนีบผมให้นี่
ฮ้อนแดเจ้าเจ้าคือบ่เก็บหรอก
หึ ฮ้อนบ่
อืม
มึงลมกันเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งอากาศฮ้อนจ้ะ
เอาแบบเก็บอยู่แต่ว่าเวลามันข่อยมัดมันจึงสิได้น่ะ
บ่ท่าน
บ่อายุหยะนี่นะ
ถ้าสิเก็บแล้วสิเก็บให้นี่
บ่มันบ่มีอันนั้นได้
ฮะ
เอาเปียก็ได้มาเอาเปียสองข้างเนาะได้ได้จ้ะ
อุ้ยสองข้างสองเข่งคือเล็กน้อย
อ้าวเปียเฮ็ดแบบอืมโดยสบายดีเด้
สบายดีอีกรอบ
อเนาะสบายดีปีใหม่นำกันเป็นจังได๋เข้าลาวเมื่อคืนนี่
เรา
แม่นได้ยินเสียงอยู่บ่
นอน ได้ยินหลับ
ได้ส่องออกเบิ่งอยู่บ่
บ่หลับ
นี่แต่เสียงว่าแบบว่าของเมืองกำลังแบบนั้นนั่นแบบ
ก็ บ่ได้รับดอกแต่ว่าก็ได้ยินว่าเสียงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะก็ได้ยินก็สบายหูได้แต่แบบ
แม่นว่าทางบ่เตียงเพิ่นนอนดึกเลยเมื่อคืนน้องมิวดี้เพิ่นได้ยินเสียงตึมตัมตัมตัมแบบเพิ่นนอนขยุกเลยเลยเมื่อคืนนี้
ตอนแรกตอนแรกข้อยก็คิดว่าได้เนาะข้อยนอนจังน้อย
เล
ดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มมาเอ๊ะอิหยังวะ
ย ปีนี้มาเข้าลาวอยู่
ประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่อุบลเนาะอุบลราชธานีเด้
ตอนนี้ก็ยังอยู่อุบลอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อเนาะ ยังอยู่อุบลอยู่แม่พี่น้องเนาะ
ถ้า เอฟ ซี อยากทักทายก็ต้องไปเจอกันอยู่หม่องใดสวนสัตว์เนาะ
อ่าสวนสัตว์เพิ่นว่าเนาะสวนสัตว์อยู่อุบลบ่ฮู้ว่าสิมีอันรับให้น้องบิวดี้เบิ่งอยู่บ่เนาะมาตามความฝันน้องบิวดี้เพิ่นอยากเบิ่งตื่นมาท่านได้แก้ขี้หูขี้ตา
แม่น อย่าเบิ่งยีราฟเลย
อยากเบิ่งอีลาบแล้วเพิ่นว่าเนาะ
มื้อนี้คือแต่งตัวคือยีราฟ
เอาเพิ่นเลือกเองเพิ่นได้เลือกชุดเองเพิ่นเลย
โอ้โล อีหลาคือแต่งตัวคือยีราฟแท้ลูก
เบิ่งหาลูกยืนเบิ่งดูยืนมาพี่มาพี่ยืนเบิ่งดู
ผมบ่ได้สระหลายมื้อสะท้องก็เลยมัด
สระแล้วข่อยเมื่อคืนนี่
ข่อยบ่มียาสระผม
เอาจะคือบ่บอกข่อย แปรงสีฟันยังแบ่งกันเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันแบบ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะตอนแรกยังอยู่กันเด้แล้วก็
แม่น อยู่กันเนาะตอนแรกก็คิดว่า
คิดบ่ถึงว่าเตียงก็ถามอยู่เนาะว่าเตียงก็ถามอยู่ว่า
สิ ว่าสินอนนำกันอยู่บ้านอันนี่น้องไอติมเพิ่นเนาะตกเลยลูก
อุ้ยตายลูกข่อย มามามานั่งตักแม่โอ้ย
เอ้ย
ลูกสาวอันนี้ก็ได้
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่เมื่อกี้นี่เกือบ
เอา เอาตัวยุ่งตัวยุ่งเฮ็ดหยัง
เกือบหัวเพิ่นแตกพี่น้องเอ้ยบอกว่ายืนท่าแม่เด้อตอนอาบน้ำนี่เพิ่นสิเอาแปรงฟันนั่นสะจุ่มน้ำแม่สิเปิดน้ำให้เพิ่นแปรงฟันมันย่างตามหลังแม่ตอนได้ตอนได้แบบล้มฟาดลงนี่ดีหัวบ่แตกนะหัวนูเลย
บ่ลูก อืม อ้า ยดีแต่ ดีแต่งอนต่อบ่นั่นอันนี้บ่
นี่น่ะนี่ดินี่ดิมัน้จุกอยู่นี่น่ะ
โอ ก็ดีเนาะได้หัวงอน
<laughs> เอาหัวเออเจ็บบ่
แม่รถออกตั้งเท่าใดเทื่อออกไปส่องหา
ได้ยินอยู่เจ้าห้องเจ้าอ่ะ
ไปใส่วะ
บิวเตี้ยตื่นมาเตี้ย
อืม
เห็นแล้วแล้วหายบ่กินได้ยินบ่มีอ้วนได้ยินบ่หลังโป๊ะโลด
บ่ได้ยินได้ยินนึกโปะก็จักสิโปะหยัง
ไอ้กลัวกลัวกันเลยเพิ่นกะเอายิงยิงยิงลูกเขียวงามนะยิงดู
ยิงโลดโอ้สิเบิด
อ่า ขาวจั่วเลยนี่สิเบิดแล้วปันปวกกัน
เอ๊ะ
อีดาสิไปไสมื้อนี้
ไหลไปใส่ลูกไหลไปใส่
ดาสิไปไส
บอกป้าลุงแน่บอกป้าลุงแน่
บอกป้าลุงนี่เอางาม
บอกว่าไปเจอเจอเจอกันอยู่สวนอีลาบเด้อ
แถวงาม
เขียวงามเลยลูกเอาบอกป้าลุงด้วยอีดาสิไปไสมื้อนี้
อยู่อยู่ อยู่หมองใดก็บ่ฮู้
บ่ลูก
อื
เอาไปบ่สิคือบ่ไปนี่
ม
ไปบ่ไปบ่
ไปไปไป
ไปไส
ไปเบิ่งอีลาบค่ะ
ไก่ ไก่ไก่
ไกลๆเบิ่งรับได้เมื่อบ้านเฮาบ่ลูกมื้อหาแม่ตู้บ่เอ้าหาวนอนน่ะคิดฮอดบ่แม่ตู้น่ะ
กินฮอดอยู่บ่มีตู้
คิดฮอดแม่ตู้พ่อตู้บ่
กินฮอดบ่มีตู้
คิดฮอดอยู่บ่ลูก
ฮะกินฮอดบ่
เอาบ่คิดฮอดแม่เว้าเด้นี่
กี่ห้อ
เออ
ฮอนแฮงบ่ฮอนแฮงเฮ็ดไห้เด้อเฮ็ดไห้เด้อ
เฮ็ดให้กินฮอดมีตู้บ่
เอ้ เฮ็ดไห้คิดฮอดแม่ตู้วะน้องมีแต่น้องอยู่ดีแหละมาเอาใจแม่ตู้
แม่น
อ่าจะมีตุแม่น้องอยู่ดีเอา
จะว่าลืมเลยแล้วดูลืมบิวเลยจ้ะบ่โทรมาหาบิวอยู่บ่
แต่ไปตู้เอาน้องบิวบ่โทรหาแต่บ้านนี่แหละบ้านบ่ชื่อนั่นแหละ
จับ ไล่จับให้กลัวเอียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขามีลูกสองคนไล่จับเฮา
มีลูกผู้เดียวสามคนไล่ยังบ่จากท่าน
ผู้เดียว
แม่ชิรู้เลย
มันสิรุดเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อ่ะโอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็แบบว่าดีแต่เพิ่นอันจับแขนเพิ่นไว้เนาะ
โดดลง
เพิ่นยังโหลดข้างในเดือนป้า
แบบว่ามันก็เฮ็ดให้เฮาระวังแหละแบบว่า
ขนาดว่าเฮาระวังนั่นแหละนี่
ไล่จับเอา
ไล่จับแบบ
กระเลื่อน
ข้างในเดือนนั่นแหละเจ้าสิตก
เจ้าอย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อลางเทื่อแม่
ดีแต่มันมันแบบว่าลงแกง
แม่จับซื่อๆแล้วจับบ่แน่นได้สาวลางเทื่อเจ้าโดดลงไป
ปากคาบกิดินนี่เลย
สัตว์ลงหั่นน่ะบ่ได้คาบขี้ดินจักดิ
สิมุนเจ้าเข้าไปเลยดิบ่ลูก
เออ มันหมุนเจ้าเข้าไปเลยเจ้าย่านบ่ ฮะ
คักว่ามาเที่ยวประเทศไทยดุ
ไล่ไล่จับเอาคือเอียนนี่
คัก ผู้น้องบิวดี้มาไทยละมือขาวเลยได้นี่สิคั่วเอาเบิดแหละแก้มแตกนี่
ถ้ามีเงินพออยู่เป็นเดือนเพิ่นว่า อยู่จน
ว่าชวนพอน้องบิวว่า
วิทย์หน้าหนาว
ลาวิทย์อันหนาหนาวนี่จังพาน้องบิวดี้เมื่อพ่อเดน้องบิวดี้ขาวนี่จังน้อยหนึ่งเมื่อ
อาทิตย์เฮ็ดที่บ่
แม่น
ทางพ่อตอบว่าอย่างไรลูก
อาทิตย์เฮ็ดที่บ่
กินขี้พอดีว่ะ
อาทิตย์เฮ็ดที่บ่
อาทิตย์ อ่าอาทิตย์เฮ็ดหยังลูก
โดยโดยไอ้ที่เฮ็ดหยังน่ะ
นี่นี่ก้อยนี่
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เอออาทิตย์
I love you สิบ่
I love you สิ
สิบ่ I love you สิบ่
I love you.
อ่า I love you
อ๋อ I love you
เอาบอกป้าลุงเนี่ยสบายดีปีใหม่ป้าลุงก่อนไว้
สวัสดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่เด้อป้าลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย เอ้าเอา
มีแต่ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
โดยปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณทั้ง
เฮาเร็ว เฮาเร็ว
เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวเฟิร์นและ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบอกด้วยลูก
สาวทองน้องบิวดี้ตลอดมาเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาน้องบิวดี้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนเบิดตลอดไปเนาะ
โด ยเนาะ โดย สะท้องกะ มาคือเก่ากับน้องวิวรี่พ่อแม่พี่น้อง
โดยถ้ามีพ่อแม่พี่น้องก็คือสิบ่มีสาวใบเฟิร์นและสาวทองในมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปซอย แมน เป็นอย่างคือว่าสงสัยว่าเออแบบสาวใบเฟิร์นกับสาวทองคือไปนำกันตลอดเนาะแบบ
โดย
ก็คือสิแหละพ่อแม่พี่น้องช่วยกันไล่จับเนาะบางเทื่อ
แม่นเพราะว่า ไล่จับน้องบิวดี้เนาะ
อันเฮาก็สิพัดกันเออสมมุติว่าสาวใบเฟิร์นถ่ายคลิปอยู่สาวทองก็สิไล่จับน้องวิวรี่จังซี่นะถ้า
โดย โดย
มันจะรู้เดียว
แบบ โอ้ยหานะแบบซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าอีกอย่างหนึงน้องบิวดี้ก็ติดแม่อ้วนเพิ่น
แม้แต่นั่งรถน่ะนั่งรถน่ะโอ้ย
กัดกันในรถตลอด
กัดกันก็ไม่อ้วนนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นบ่นั่งอยู่ซื่อ
บ่แม่นกัดกันหยังแบบเพิ่นก็สิแบบว่าอันเฮาก็สิแบบแจ้งเพิ่นนะแบบบ่ยอมเพิ่นเออแม่นเพิ่นก็เต้นกระบุบกระบับแล้วบัดนี้แหละมันก็เวียนหัวเนาะเวียนหัวอยากฮากแม่นบ่
เป็นแบบว่า กระบุบกระบับ เวียนหัวอย่างห้างแล้ววันนี้ก็อ้วก
แม่นบ่ลูกเจ้าเจ้าดื้อบ่ เจ้าดื้อแม่นบ่จังเวียนหัว
อันยกมือขึ้นถ้าดื้อ
โดยอะโดย
อ่า
เอ้ ยเจ้าดื้อบ่ดื้อก็ไม่อ้วนบ่ เจ้ากัดก็ไม่อ้วนตลอดบ่
พังพังไม่ว่าพังไม่สิถามเด้ออีหล่าสิซื้อยังมือฝากไอทิศ
อีหลาซื้อหยังฝากดิ
ฮะ บ่จัก
ซื้อหยังลูกซื้อหยัง
ซื้อหยังก็เอาอันเก็บอันหยังก็เหมือนขี่ลับบ่
อ๋อขี่ลาบลูก ขี่ลาบมาให้ทิดบ่
บ่ เอาขี่ลับมาฝากไอทิศบ่
หรือขี่พิกโป
เออไอทิศเหรอน้องมิวดี้ไปเบิ่งเลยเห็นแต่ขี่มันมาฝากเห็นเลย
ฮะ จะจ่ายยังสบายทิศ
แล้วจะฝ่ายไงอาทิตย์อ่ะ
แพงบ่ไอทิศแพงบ่
แดง
แพงก็ลุกมาลุกมาลุกมา
เอง เอามาบอกไอาทิตย์กันนี่อาทิตย์เบิ่งอยู่นี่
เออไอทิศเบิ่งอ่ะ
เออ บอกไอ้ห้องไอาทิตย์ดู
แพงบ่แพงบ่
เดี๋ยวก่อนนะ
อาทิตย์อ้า อาทิตย์บ่เห็นนี่รับพ่อยาวอาทิตย์บ่มานำจ้ะ
ไอทิศน่ะชวนไปใส่กับบ่ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งน้องสาธิตนี่บ่แม่นว่าสาวทองบ่ชวนนะชวนแล้วก็
แม่น
เพิ่นบ่ไปนะแบบว่าว่าง่ายๆคือแบบ เพิ่นติด โทรศัพท์แล้วก็แบบที่บ่มานอนเฮือนสาวทองแม่น
ยากเนาะเพราะว่าเด็กน้อยติดโทรศัพท์มันก็ยาก
แบบ ที่บ่มานอนเฮือนสาวทองนี่ก็เพราะว่าเรื่องนี่แหละเนาะก็คือว่า
นี่เปียวอ่ะ
บ่อย่าไป
เพิ่นอย่าเพิ่งไปลูกเอ้ยเปียวยังบ่ได้ออกมาแต่ห้อง
พุ่นพุ่นจะได้เพิ่นก็ไปเลย
บัดนี้แหละอันสาวทองก็เลยแบบ แบบอีหยังตั้ง อย่าเปิดลูกอย่าเปิด
มีแขกว่านั่นอันนี้อะไรติ๊ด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 
เจ็บเนี่ย
เจ็บหยังเจ็บหยัง
ถ้าสูบยาบ่ปรับบ่
แม่
ห้าร้อย
หาลอย
มี Wi-Fi ด้วยนะ
นี่
ไม่ใช่
รหัสมันหาเฮ้ย
อืม ถ้าถ้าเน็ตบ่แห้งนะ
แม่นนะ
อืมเฮาก็ลืมเนาะ
อืม
จ้าดาลา
อื
ห้องหนึ่งหนึ่งห้า Wi-Fi
ม ถามไม่อ้วนดู
เอาไว้ว่า
ถามไม่อ้วนดูฟันดีบ่เหรอ
ปวดมีว่า
คักบ่เหรอ
ครับ
ว่า
ครับ
มาอีกบ่เหรอ
อยากมาอยู่ ใช่เจ้าเจ้าใช่ไม่อ้วนมานำอีกอยู่บ่ ไม่อ้วนบ่มีเงินในเจ้าจ่ายให้ทุก
ชื่อ
ยังลูกเออยาไม่ดอกลูก
เอาไว้เช็ดปากเลยไว้เช็ดปากบิวเด้อ
ให้ไม่อ้วนมานำอยู่บ่มาปะนานี่ว่าหลับแล้ว
มีอ้วนมานำมาดู ชวนว่ามีอ้วนมานำน่ะ
ให้บ่ไม่อ้วนมานำบ่
ฮะ
ได้ยินบ่ไม่อ้วนถามนี่อีหลาใช่ไม่อ้วนมานำอยู่บ่ บ่จะดีบ่ได้ยินนี่
หมายังน้ำเสือเจ้านี่ หมายังอันนี้
ตัวนี้
ฮะ
สตรอเบอรี่
ตัวนี้
สวัสดีมากบ่
สตรอเบอรี่
เอ้ย
บ่วิว
พังในอ้วนถามพังพังตอบมีอ้วนก่อน
ยัง ตอบไม่อ้วนก่อนมาเที่ยวหน้าใช่ไม่อ้วนมานำอยู่บ่นี่ เว้าจะดี ให้มาหรือบ่ให้มาออกเสียงด้วย
มาหายมา
เห็นไหม
ให้มา อีหลาต้องจ่ายเงินให้ไม่อ้วนเบิดเลยได ไม่อ้วน
มีบ่เงินน่ะมีบ่เงินน่ะ
ให้ไผจ่ายให้ไผจ่าย
ให้ไปจ่าย
มามี
แต่ว่าพังไม่ถามเลยระหว่างไม่ใบก็พอเตียงเจ้าใช้ไผจ่าย
อืม แม่ใบกับพ่อเตียงจ่าย
จ่ายเงินน่ะไผไผใช้จ่าย
ให้ จ่ายจ่ายให้แม่อ้วนจ่ายค่ากินค่าอยู่ให้แม่อ้วนเจ้าให้ไผจ่ายลูก ระหว่างพ่อเตียงกับแม่ใบ ให้แม่ใบ
อ้าไม่ใบสิมีวะนี่เหรอไม่ใบก็พอเตียงจ้ะ
คิดคิดคิดไหมคิดไหมคิดไหมพ่อเตียงหรือแม่ใบ
เตีย
เออเก่งเก่งเก่ง
น้องน้องบิวลี่ได้ค่ะบ่จ่ายให้แม่บ่จ้ะ
วิธีมีบ่เงินน่ะดอก แท้แท้แท้เดียนจ้ะนะ
บ่มี ใช้เหรียญน่ะ
นี่
แม่มีเหรียญไว้ให้ละ
ไม่หยอดยังก้อยได้อย่าขี้ยังคืนนี่
เดือดนั่น
ป้าจอยให้มาหกสิบบาทยังบ่ได้ใช้
อืม
น้องวัฒนา
น้องวัฒนา
อีหลาสิเอาบ่
น้องวัฒนาวะ
น้องวัฒนาอยู่เพื่อน
โดยน้องวาสนาวาสนาอยู่เฮือนลูกมื้อนี้วาสนาไปเที่ยวบ่จักแล้วมื้อนี้
วัฒนาไปเที่ยวซะเด้เนาะ
บ่ฮู้คือกันโทรโทรหาไอ้ทิศแล้วเช้า
อืม
ทิศอยู่เฮือนป้าบัว
บ่ได้ไปนำบ่
จักมันบ่ไป
ยากเนาะ
แม่นถ้าว่าบอกว่าท่าน ตัวสิไปเที่ยวน้ำป้าจ้อยบ่บ่บ่
อืม
อย่าดอกอย่าดอก
หยังขี้คายคั่ว
มันแบบว่ามันเลาะ
อะไร
แบบ
เบิ่งวิวแก้มจ้าเนาะ งามนะบ่เบิ่งเบิ่งแก้ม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 
ชวนไปใส่ก็บ่ไปแล้วบ่แม่นเฮาบ่ชวนเนาะเฮ้ย
อืมงามดี
ไปใส่นี่แบบแทบสิแบบ กราบเอาถ้าว่าถ้าไปนำหั้นนะ
ยาก
ว่าพูดว่าเฮาอันจับเฮาสิกอดเฮาสิอันนี้พึดเออมีแต่พึดเฮาก็บ่ฮู้เป็นหยัง
เออเออเอออย่าแดกเขาได้ลูก
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดไปซะ
มันอยากถึง
ทั้งที่เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาแบบว่าไปเข้มงวดไปให้ไปหยังเด้
นั่ง
มันบ่มันบ่ติดบ่หรือว่าจังไดเนาะเพิ่น เลี้ยงมาตั้งแต่หกเดือนพุ่นแหละเฮาก็ เลี้ยง
บ่ทั้งนั้นเพิ่นเอาใจเด้เอาใจเกินนะ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเอาใจเด้อแบบคล้ายๆแบบ
ตามใจบ่
บ่เว้าเว้ากับแบบ บ่อันนั้นนะมันบ่ย้านเด็กน้อย
อันนั้นแหละแบบว่า
แบบอืม
เด็กน้อยเว้าหยังก็ตามตามใจเด็กน้อยไปเลยเด็กน้อยก็เลยเคยชินไป
แบบว่า อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นกลางคืนเล่นจนค่ำจนมืดจนดึกจนดื่นก็บ่เว้าสินะ
อืม
แบบเว้ากะ
บ่ให้บ่หยัง
เว้ากะเด็กน้อยมันบ่ย้านเด้
อืมมันชินได้เด้
ไปเอามามันให้ซ้ำสินะ
ลูกบิวมันยังน่ะเอาไหม
โน
ว่าอยากขึ้น
บ่ขึ้นเดี๋ยวจะมาเอาออกเอาออกกระดาษนะ
บ่อันกระดาษนี่เอาไปถิ่มขยะแล้ว
นี่น้ำฝนตกน่ะอ้าวมีอ้วนเมื่อคืนนี่บ่ดอกบ่
บ่ฮะก็
ไม่อยากขึ้น
โดยเว้าดีๆ
ขอโทษก่อน
เว้าดีๆ
ขอโทษไหมท่านอย่าไปนะแม่
เอากระดาษไปถิ่มแม่อ้วนบอก
ขอโทษก่อน
ไม่อยากขึ้น
เอาจะขึ้นก็ขึ้นเอาไปถิ่มก่อน
เออเอาไปถิ่มก่อนแม่สิโจมขึ้นแม่สิอุ้มขึ้น
มันอยากขึ้น
บ่เออชัดกี่โมงบ่ให้บ่ให้แม่บ่มักคนแบบสิมาแม่โจมขึ้น
บ่หาออกแล้วบ่ให้มีอ้วนเอาออกให้ดู ให้มีอ้วนเอาออกให้ดู
มาแม่เอาให้ แม่บ่มักได้คนอันขี้อ้อนจังซี่
ออกแล้วบ่
ต้องเข้มแข็ง เราต้องแข็งแกร่งเราต้องไม่มีน้ำตาโอเค
อ่าเด้อันนี้มีเลยดิ
โอเค เก็บมันไว้ หูลูกไว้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  โอเคบ่ เดี๋ยวนี้เพิ่น อันนี้ก็คือกันเริ่มตามใจแหละ
แม่ เริ่มดื้ออันนี้นะถ้ายืมในตู้พอตู้ยังคัก
อ้าว ไปเช็ด เฮ้ยเช็ดน้ำมูกค่ะไปเช็ดที่นอนมันโอ้ยโอ้ยมัน มันจะให้
เพราะว่าแม่ตู้พอตู้เพิ่นน่ะสิตามใจถ้ายืมเราตลอดเลยนี่ข้อยว่าย้านดิรัดนิสัยบ่ได้เลย
ทิมลูกทิม เนี่ย
น้ำฝนตก
บ่ได้แล้วมันก็สิเสียเด็กน้อยบ่แม่นว่าเฮาก็สิอยาก
แม่น
น้ำฝน
ตีลูกเฮาเนาะมันบ่มีดอกไม้ขึ้นบ่นี่แม่สิให้เอาขึ้น
แม่น ในเพิ่นในเพิ่นบอกว่าห้ามสูบยาเด้อว่ะ
ห้ามจับเพิ่นว่าเสียห้าร้อยบาทเพิ่นว่ามามา
อืม เห็นมาลูก
มาไม่ลูกเพิ่นบ่ให้จับเลยนะ บ่เห็นบ่เพิ่นเขียนไว้บ่ให้จับเสียเงินห้าร้อยบาทไปขอเงินพอเตียงมาเสียไหมจ๊ะ ถ้าอยากจับนะ นั่น มันบ่ได้แม่นห้าบาทได้ลูกเอ้ยนะห้าร้อยได้นะ
จะไปน้องไม่เปียว
พังพังไม่ถามขึ้นนี่อีอีหลานไปเที่ยวห้างคืนนี่ม่วนบ่ลูก
จะไปน้อง เปียว
เออปิวทันได้ตื่น
ไอ้เปียวยังบ่ตื่นอันอีหลาไปเที่ยวห้างคืนนี้ม่วนบ่ลูก อีหลาได้หยังแน่คืนนี้
ไปอยู่นอกกู
เล่นนอกเที่ยวฮอนแดดสิตาย
นี่น่ะฮอนเดเจ้าเจ้าของรถเพิ่นก็ยังบ่มา
เบิ่งแน่อ๋อ เบิ่งนี่เนาะ
ประตูยังบ่มาประตูอันขับรถตู้ก็ยังบ่มา
อืม มีแต่โจรแล้วติ
ไม่ใช่นะ
เราต้องมาตื่น
แล้วยังบ่ตื่น
เราเมื่อยขับรถ
ละเมอ
เราเมื่อยนอนแอกแหลก
อืม
นอนใช่นะ
นอนห้องเราหั่นแหล้ว
อืม
โอ้
อืม
นอนห้องเราอะ
ใช่ของมัน
โอ้สอง
ละเนาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่ เห็นบ่
ห้องเจ้าทองหนึ่งหนึ่งห้า ห้องสบายหนึ่งหนึ่ง
เอ
หนึ่งหนึ่งสอง
เอ บ
หนึ่งหนึ่งสอง
เอ เอฮะ
เออเอนี่นะเอ
แต่ว่า อยู่อยู่ตรงข้ามกันเฮาเนาะแต่
อาฮะ
แม่น
ว่า
อาฮะ
ตรงข้ามกันเลย
เอเอ
แต่ตอนที่ข่อยเลือกข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยเอาตามมัน
อาฮะ เอ ฮะ
ว่าสิอยู่ตรงข้ามกันได้
เอ
อ่ะ
ฮะ
ข่อยก็จับซื่อๆแล้วแล้วข่อย
เอ โอโอ
แล้วมันมันต้องอยู่ตรงข้ามกันด้วย
มันแจบ่เตียงบ่แจบ่เตียงเอามันแจ
บ่เตียงเอาก้อนแหละแต่ว่าเขาบอกให้ข่อยเลือกแต่ข่อยก็บ่ได้คิดว่าบ่เตียงเลือกตัวนะ
แม่น
ข่อยก็เลือกว่าเออเอาหนึ่งหนึ่งหายแหละข่อยข่อยมักเลขนี้ว่ะ
เอาอยู่ เอาอยู่ คักบ่ลูก
ทั้งที่อันข่อยสิไปอยู่ห้องสุดท้ายบ่เสียงแล้วไปอยู่ห้องสุดท้าย
อ่า
ผัดข่อยว่าเอ้าคือมาข่อยยังคิดเอ้า คือแบบอยู่ตรงข้ามกันพอดีนะกับห้องเจ้า
เมื่อคืนนี้แม่อ้วนเพิ่นลืมเอาคีย์การ์ดออกไปล็อกห้อง
หลอกเจ้าของไอ้อยู่นอก
ล็อกไว้ แล่นไปเอาคีย์การ์ดสำรองอีก
ออกมาบ่ได้ นี่แหละเอาสิการถูกลอง
มาอยู่
ใช่ยัง
เอาห้องกันคือล็อก เอาแบบว่าเคยชินเนาะเขาออกจากห้องแบบก็ออกไปเพื่อที่ได้นอนก็ออกกันหากันหลายรอบแล้วจะไม่ทำ
แม่ จังไรทานยาสีฟัน
จะได้ บัดนี้บุไปข้อบัดนี้โทรเอาบัดนี้เฮ้ยสบู่อยู่ใช่ ปกติมันต้อง
บ่แล้วบ่หาหัวจ้าหาบ่หาเจ็บบ่เจ็บแฮงบ่บ่
มันสิมีสบู่ยาสีฟันเนาะให้ตะเกาแปรงสีฟัน
แม่น นับดูเด็กหยังนับดูจักนิ้วนี่นับดู
จักนิ้วเหลือจักนิ้วนะ ใช้เหลือจักนิ้วบัดนี้
น้องเชื่อตื่นได้บ่น้องเชื่อนี่ไปใส่เบิดเด้เฮ้ย
อุ้ย แบบที่เราเมื่อคืนแบบว่าคนอยู่ตรงเทิง
ผุ บ่ มันเทิงบ่
เพื่อเสียงลากเก้าอี้เสียง
ดังบ่
กับเสียงอันใดอันนี้แหละก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย
เอาเลย
นูจ้า
หนูไปจัก <laughs> บ่แม่นหนูลูกแขกอยู่
แขกอยู่แล้วลูก
เนี่ย
หนูใส่ดีมิตรวันหนูจ้า
บ่หาแก้มจ้ะแม่นคือทาน้ำมันนั่นน่ะกิน ไปมา
รัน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 โอ้ย
โอ้
คืองามแท้
ว่าไผมาเคาะประตูอะสบายดีก่อน ฮะ
เดี๋ยว
อ่าเด้อโอ้ ตื่นเบิดแล้วบ่นี่
เดี๋ยวดิ
ไปใส่ใส่ใส่
เฮ้ย เอาเลยไว้แท้
นั่นแม่
อ้าว
มาแม่เสียอันนี้ผมขึ้นให้นี่
มาแล้วทั้งนี้ โดย
งามแท้นี่ฮะ
เก็บเบิดเอาเบิดเด้อเข้าของ
เอากูด้วย
ไป
เด้อ
กูกำลังจุบ กำลัง
ไปได้และบ่เรียบร้อยแล้วบ่
ว่าว่าไม่
ได้แล้วป้า
เอ
ไม่
อ
ได้แล้วสบายดีเด้อ
โดย อ่าดีเด้อเอ้ยบิวบ่ใส่เอ้ยบิวให้ใส่ตัวนี้แหละ
อ้าวห้องเจ้าอันปิดหัวช่องไว้เถอะน้องเมื่อคืนนี่จะพอน
แม่ ตึมตึมอยู่สิ
อ้าวคอยรถน้องเมื่อคืนคอยคอยนึกว่าเสียงผู้ได้
สบายดีเด้อ
โอ้ย
ต้องต้องต้องอย่างหวะวะคอยก็นอนเดียวน้อง
ตอนไหน ตอนไหนจะว่าถึงจังว่าอยู่บ่
คอยคอยเปิดทีวีไว้ไง
ปิดบ่นี่ สบายดีพี่น้อง เปิดทีวีไว้บ่
เปิดทีวีปองปองปองน้อง
โอ้ ตีแล้วบาดนี่พี่น้องเลย
อย่างเด้เราบ่งอยู่
เห็นแล้ว เห็นใจสาวโสดแล้วบัดนี้
ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้อไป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 พี่น้องเนาะได้ได้ลูกสาวค่อยนะ
ไปละ
ได้ลูกเกิบได้ลูกเดี๋ยว
เอ้า
ใส่เกิบก็ลูกใส่เกิบกัน
ได้ห้องถอดไปให้เพื่อนเอาไว้
โอ้ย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  โอเคเนาะให้พี่น้องกันตอนนี้ก็ ออกจากห้องพักไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำลังจะเดินทางต่อ หมูครูกับไปถ่ายรถบ่ล่ะ บ่ทางบ่เตียง <laughs> อยู่ฟลุงฝรั่ง สวัสดีเด้อ
สวัสดีพี่น้องเลย
ไป
ไปไป
เอากุญแจให้เราหน่อยนี่
อืม
กุญแจได้มั้ย
ให้เพิ่น
โดยเจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า ไปไป เปิดเองบ่นี่
อยากชงกาแฟนะ
เป็นกาแฟบ่
นี่
เอาไหม
เอา ชงกาแฟแป๊บนึง หรือว่าเอาเครื่องไปไว้ก่อนเนาะ
ไปดู
เอา
ชุกบ่ ใส่อะไรเล็กน้อยเฮา ขึ้นรถถ่าแล้วจักเนาะ เนาะหมองพักหมองเศร้าห้องกะตึกบักใหญ่ๆหนึง พักเมื่อคืนนี่ก็เป็นทั้งเว้าเสียงเพิ่นจ่ายเนาะแม่พี่น้องทั้งมาทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่เพิ่นได้เช่าห้องพักให้เมื่อคืนนี่เนาะนอนก็ม่วนห้องก็งามถูกใจคักเนาะ หน่อยเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ
โอ้โหเลย จะว่าดังกัน
สวัสดีปีใหม่เด้อ
คอยเราไปแจ้งตั้งหน้าทั้งหลังเลยดังตุ้มตั้มตั้ม
ปีใหม่ก็รอคือเก่า
<laughs>
จะพ่อจังว่าคนกู้แล้วขาด
รอปีใหม่คือเทพขึ้นนะ
ยางกูเพกกูเพกลงมา บอกจะพ่อว่าไปแจ้งตั้ง
ห้องทะลุว่านะ
หน้าทั้งหลัง พ่อเสียงแวกแวกคอยก็นึกว่าเสียงคู่
นี่นี่นี่ดินดิน
เธอ
ไม่ได้ซื้อนั่นเนาะ
เป็นจะได้เมื่อคืนนี่นอนมัวมาลัง
รับซีตี้เมื่อยได้เพิ่นเพลีย
นับสนิท พักว่าข้าลงข้าลาวนะ
เขาดาวจังได้ยินเต็ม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 หน่อยนึงไอ้ตุ้ยแม่ไอ้โอ๊ตยังว่าอยู่ขอยเฮ็ดเสียงดัง
ไปแท้เป็นเสียงพูดเพิ่นติ
แค่เป็นเสียงผู้เพิ่นก็เข้าใจ้เพิ่นก็โอ้ยเฮ็ดไปที่
เอ ยน่าเชอเนาะ บอกไปโลเลยล่ะไม่อ้วนนี่
แล้วเราเว้าอยู่
<laughs>
จะบอกเวลามาตอนไหนวะ มันจะตรงเวลา
เราจะว่าพิษนี่บ่แม่นเด้อติ
มันจะตรงเวลากับข่อยบ่ เพิ่นว่าได้บ่
เราเธอเนาะน้ำบูแต่นี่ บอกเฮ้ย
อ่ะทุจ้าแล้วนะบ่ลูกทุจ้าแล้วจ้า
จ้าทุจ้ากันทุจ้า
มัดผมไปกัน
ให้ด่าถอดเกือบไปนี่ได้บ่ ถอดไก่ให้เรานะ
ขึ้นมากระดมอย่าดมได้นี่คือว่า
บ่
นอนอยู่
แม่นอยู่ละจะสิเป็นจังไรมื้อนี้
กินมันก็แบบกับยาอากาศร้อนพร้อมนะ ว่าอากาศร้อนอยากเมาโดดได้นี่
มันบ่เย็นเนาะ บ่ส่งเบิ่งหน้าตาบ่ส่งคนสิเมารถแท้บ่
บ่ได้แต่เก่าก็บ่ได้เมาได้จะเป็นหยังนี่น่ะ
ไม่ใช่ว่ารถเรา
มือมือนี่แหละอันข้างนี่แหละที่เมารถน่ะแต่เก่าโอ้ยไปใส่ก็ไปกันได้อยู่ได้
อันนี้เพราะว่าก็เฮาก็เคยนั่งรถส่วนตัวได้เนาะ
เอออาจจะแม่นก็ได้เนาะแต่นี่น่ะมันแบบจากรถตู้รถหยังใช่ไหมว่า
แม่มันจอดเรื่อยเนาะ
จอดเออเดี๋ยวจอดเลย
จิกจักอยู่
จากรถเอาไปมารถเวียนเลยปะ
โอ้ยไปไปไป โอ้เสียงในกวนป้านี่เลยบ่ อ่ะ โอเคเนาะสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะแม่งสั้นให้พอน้องบิวดี้ก่อน
เข้าไปอีกหนึ่งปี
สวัสดีปีใหม่เด้อวัดจุกุทุกคน